สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่งานประชุมวิชาการเพื่อเตือนภัยสารเคมีกำจัดศัตรูพืช จะมีบูธหนึ่งน่าสนใจมาก มีตัวแมลง มีแผงโซลาร์เซลล์ แล้วก็มีอุปกรณ์ต่างๆ มากมาย คิดว่าเกษตรกรน่าจะได้ประโยชน์จากงานวิจัยชิ้นนี้ แนะนำตัวเองหน่อยค่ะ
ครับ ก็คือผมชื่อนายชำนาญด้วงสโหนครับ
ค่ะ
เป็นชาวนามาจากจังหวัดนครปฐมครับ
โอ้เป็นชาวนาค่ะ
ด้วยความที่เราแบบทำนาแล้ว20กว่าปีละเราย้อนกลับไปเมื่อสัก10
ค่ะ
ปีแล้วเราเริ่มทำนาอินทรีย์เราก็เลยเจอปัญหาหนอนและแมลงระบาดในแปลงนาของเราอะครับ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นพวกหนอนกอข้าวเนี่ยครับหนอนมดใบเพลี้ยกระโดดอะไรพวกนี้แล้วเราก็เรามาทำนาอินทรีย์เราก็เลยแบบ
ค่ะ ค่ะ
ไม่สามารถใช้สารเคมีได้ครับเราก็เลยแบบมีปัญหาแมลงเข้าทำลาย
ค่ะ
ผลผลิตในนาของเราเราก็เลยแบบสร้างกับดักแมลงโซลาร์เซลล์ ขึ้นมาครับ อันนี้ถ้าเกิดเป็นกับดักแมลงโซลาร์เซลล์แบบนั้นรุ่นแรกที่เราสร้างเมื่อสัก
อืมค่ะ
หลายปีก่อนจะเป็นรุ่นนี้ครับเป็นต้นแบบ
ขอเป็นรุ่นนี้เลย
ใช่
ค่ะ
เป็นรุ่นนั้น หลังจากนั้นต่อมาเราก็มีการพัฒนาเรื่อยๆมาครับเป็น
ค่ะ
ปัจจุบันก็เป็นเวอร์ชันแบบเชิงพาณิชย์อะครับก็คือจะเป็นรุ่นนี้
อืม
อันนี้ก็การทำงานของมันคือว่าหลอดไฟอะครับก็จะสว่างเองหลังจากพระอาทิตย์ตกเป็นเวลา4
ค่ะ
ชั่วโมงหลอดไฟก็จะมีแสงประมาณนี้ครับเนี่ยครับเปิดให้ดูได้
ค่ะ อ๋อหลอดไฟมีแสงประมาณนี้
เนี่ยครับแสงไฟก็ประมาณนี้ครับหลอดไฟจะสว่างเองหลังจากพระอาทิตย์ตกเป็นเวลา4
อ่าค่ะ
ชั่วโมงแล้วก็จะดับเองครับ
สี่ชั่วโมงซึ่งสี่ชั่วโมงนี้เป็นช่วงเวลาที่
ใช่
แมลงเขากำลังออกมาหรือเปล่าคะ
ใช่ครับก็คือที่เราเลือกเวลา4
ค่ะ
ชั่วโมงเพราะว่าเราเคยทดลองอะครับ
ค่ะ
แบ่งเป็น3ช่วงเวลาช่วงหัวค่ำเที่ยงคืนแล้วก็เช้ามืดเราพบว่าประมาณ80%น่ะจะมาเฉพาะช่วงเวลาหัวค่ำใช่เราก็เลยเปิดช่วงหัวค่ำเพราะว่าถ้าเราเปิดทั้งคืนอ่ะมันจะเป็นต้นทุนเรื่องของเปลืองพลังงาน
ค่ะ หัวค่ำอืม
เราก็ต้องเพิ่มทั้งขนาดของแบตเตอรี่แล้วก็แผงโซลาร์เซลล์
ค่ะ
ซึ่งมันจะส่งผลกระทบในถ้าเกิดเราทำราคาขายมันก็เป็นการเพิ่มต้นทุนให้กับเกษตรกร
อืม อื
เราเลยคิดว่าช่วงเวลาการทำงานแค่นี้เหมาะสมแล้ว
ค่ะ แสดงว่าอันนี้ก็จะเก็บพลังงานไฟฟ้าไว้สำหรับส่องสว่างในช่วงเวลาสี่ชั่วโมงนี้
ใช่ครับแผงโซลาร์เซลล์
เกษตรกรไม่ต้องทำอะไรเลย
ไม่ทำอะไรก็แผงโซลาร์เซลล์ก็จะเก็บพลังงานช่วงกลางวันใช่ไหมภายในกล่องก็จะมีแบตเตอรี่ก็เก็บพลังงานที่แบตเตอรี่แล้วก็จะมีตัวควบคุมการชาร์จนะครับทำหน้าที่คอยชาร์จแบตเตอรี่แล้วก็ทำหน้าที่สั่งหลอดไฟในการเปิดปิด
ค่ะ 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 อ่าแมลงจะอยู่หล่นลงตรงนี้ใช่ไหมคะเราจะใส่น้ำใส่น้ำมันอะไรหรือเปล่าตรงนี้
ใช่ครับก็คือว่าเวลาทำงานนะครับหลอดไฟก็จะสว่างแล้วก็แมลงก็จะบินมาเล่นไฟก็จะตกในกระมังน้ำนี้
ค่ะ
แล้วก็ใส่น้ำเปล่าลงไปในกระมังก็จะใส่สักประมาณครึ่งนึงแล้วเราก็เติมพวกสารลดแรงตึงผิวพวกน้ำยาล้างจานลงไปเล็กน้อยเพื่อให้แมลง
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
จำพวกผีเสื้อครับสามารถตกและจมง่ายขึ้น
อืม
แม่ผีเสื้อเนี่ยเป็นทำให้เกิดหนอนนะครับ
หนอนกอข้าว
ใช่กรณีในนาข้าวก็เป็นหนอนกอข้าวแต่เราก็ยังสามารถดักจับพวก
ค่ะ ค่ะ
ด้วงแร่ในสวนมะพร้าว แมงอีนูนที่คอยกัดกินใบของพวกต้นไม้แล้วก็ตัวแก่เพลี้ยใบชนิดก็ดักจับได้นะครับ
ค่ะ อ๋อจับได้หลายอย่าง
ได้หลายอย่างก็คือเครื่องมือของเราอ่ะสามารถใช้ได้กับ
ค่ะ
ทั้งในนาข้าวพืชไร่สวน
นาข้าวพืชไร่พืชสวนต่างๆค่ะ
ได้สวนผลไม้สวนทุเรียนอย่างเงี้ยได้ ไม้ดอกไม้ประดับก็ได้หมดเลยครับ
ค่ะ
จริงๆประมงก็ได้นะเขามีคนแบบสนใจจะไปซื้อแบบปักในบ่อปลาของตัวเองเพื่อล่อแมลงให้ปลากินก็มี
ค่ะเรามีข้อกำหนดไหมคะว่าเครื่องนี้จะใช้ในฤดูฝนฤดูหนาวหรือว่าฤดูไหน หรือว่าวางไว้ได้ตลอดเลย
จริงๆก็วางไว้ได้ตลอดทุกฤดูนะครับแต่ว่า
ค่ะ
ถ้าเกิดเรา อยากใช้เฉพาะช่วงเวลาที่แมลงระบาดก็ได้ครับแล้วแต่เกษตรกรเลือกใช้เลย
ค่ะ อืม อ่า
อันนี้ก็ถ้าเกิดเป็น product ในเชิงพาณิชย์เราก็สามารถถอดประกอบบรรจุใส่กล่อง
ถอดประกอบอันนี้คือที่
อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับถ้าเกิดบรรจุในกล่องกระดาษก็ขนาดประมาณนี้ครับขนาด
ตัวอย่าง ค่ะ ค่ะ
เราออกแบบกล่องอยู่ที่กว้างคูณยาว40เซนแล้วก็สูงประมาณ28เซน
อืมมีเกษตรกรสนใจเขาอยากสั่งนี้สั่งได้หรือเปล่าคะราคาเท่าไหร่
ก็ราคาเปิดตัวอยู่ที่ประมาณ 3,810 บาทครับ
โอ้3,810 บาทค่ะสั่งได้ไหมคะ 50 50 3,850 บาทนะคะสั่งได้ที่ไหนคะ
3,850 ใช่ใช่ ก็โทรมาที่เบอร์โทร 087 159 7394
ค่ะ ค่ะ
add ไลน์เบอร์โทรนี้ก็ได้นะครับ
ค่ะ
ตัวนี้อีกนิดหน่อยนะครับก็คือว่าเราเป็นเกษตรกรที่เข้าการบ่มเพาะของสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติหรือ
ค่ะ
NNA ครับแล้วก็จะมีการต่อยอดเป็น product ในรูปภาพเนี่ยครับ
อ๋อเป็นแอปพลิเคชันเป็นระบบ
จริงๆก็ยังไม่ถึงขั้นแอปนะครับแต่ว่าคือเพิ่มเติมมาตรงที่เราจะมีชุดกล้องถ่ายภาพ
คาดการณ์ อ่า อืม
เพื่อถ่ายภาพแมลงที่ดักจับได้ครับ
ค่ะกล้องจะอยู่ตรงไหนคะตรงนี้
กล้องอยู่ด้านใต้นะครับ
กล้องอยู่ข้างล่างนี้นะคะ
ใช่ครับอันนี้เป็นตัวโชว์แต่จริงๆตัวที่เราสร้างจริงๆก็คือรูปทรงเนี่ยครับ
ค่ะ
อันนี้เราไปติดตั้งที่สวนทุเรียนที่จังหวัดจันทบุรีแล้วก็ที่ประจวบ
ตัวนั้น ค่ะ
ก็คือเราจะเพิ่มกล้องตรงนี้ครับถ่ายภาพแมลง ที่เราดักจับได้แต่ละวันแล้วก็ตัวนี้จะมีรับส่งข้อมูลก็คือรับส่งรูปภาพที่ถ่ายได้ขึ้นคลาวด์เก็บมาที่เรา
ค่ะ อืมจะทำให้เรารู้จักว่าเป็นแมลงชนิดไหนบ้างใช่ไหมคะ
ใช่ครับเราก็จะนำรูปภาพนั้นมาเพื่อเป็นการแบบ วิเคราะห์เพื่อแยกชนิด
อ่า
ว่ามีแมลงชนิดไหนได้บ้างในกระมังเราแล้วก็มีจำนวนเท่าไหร่คือถ้าเรามีข้อมูลพวกแมลงพวกนี้
ค่ะ
เราก็สามารถวางแผนการจัดการศัตรูพืชในแปลงนาหรือว่าแปลงเกษตรของเราได้ความหมายคือว่าถ้าเกิด
อืม
เราคิดว่าแมลงช่วงนี้กำลังเยอะเลยเรามีข้อมูลได้จากที่เราเครื่องมือเราเราก็ได้หาวิธีป้องกันและรับมือเพื่อไม่ให้ผลผลิตทางการเกษตรเสียหายหรือแม้แต่ถ้าเกิดเราดูจากในกระมังน้ำในรูปภาพข้อมูลที่เราได้มาแล้วเราส่งให้เกษตรกรก็ถ้าเกิดช่วงนี้มีจำนวนแมลงที่น้อย
ค่ะ อ่า ค่ะ
เกษตรกรก็ไม่จำเป็นต้องฉีดพ่นสารเคมีมันก็เป็นเหมือนการลดการใช้สารเคมีที่เกินความจำเป็นนะครับ
อ๋อ ค่ะจะทำให้เรามีข้อมูล
ใช่
ถ้าไม่มีกล้องตัวนี้ก็อาจจะต้องมานับด้วยมือด้วยตาเปล่าใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ว่ามีแมลงชนิดไหนบ้าง
ใช่แต่ถ้าเกิดเป็นการพัฒนาตัวนี้
ค่ะ เป็นชุดนี้
มันก็จะทำให้แบบ เกษตรกรแบบเหมือนเตรียมการระวังได้ แต่ว่าต้องเข้าใจก่อนนะว่า
ค่ะ
อันเนี้ยเป็น product เป็นการพัฒนาเพิ่งเริ่มต้น
เพิ่งเริ่มต้นค่ะ
ใช่ใช่แต่เราอ่ะมีเรามีตัวเครื่องมือที่ลงพื้นที่จริงแล้ว แต่ว่า
อ๋อ
เรื่องการพัฒนาเรื่องของชนิดและข้อมูลแมลงอันเนี้ยมันต้องเก็บข้อมูลอีกเยอะ
ต้องเก็บข้อมูลอีกเยอะอันนี้มีคนสั่งไปใช้กี่มากน้อยแล้วคะมีการใช้จริงกี่มากน้อยแล้วคะ
ก็ทั่วทุกภาคของประเทศแต่ว่าก็ประมาณสักประมาณ20จังหวัด แต่ก็ไม่
อ๋อ
เป็นหลัก หลายสิบเครื่องอาจจะถ้ารวมต้นแบบก็สัก100กว่าเครื่อง
สักร้อยกว่าเครื่องเพิ่งเริ่มต้นก็เป็นเรื่องที่ดีเนาะ
เพิ่งเริ่มอะครับ
ในการใช้เรื่องของเทคโนโลยี
ใช่ใช่
<laughs> มาดักแมลงเพื่อช่วยในการลดแล้วก็ป้องกันแมลง
มันก็เป็นอีกเครื่องมือหนึ่งครับ
ในฟาร์มค่ะ
เพื่อลดปัญหาแมลงของวงการเกษตร
ค่ะโอเคถ้าอย่างนั้นถ้าท่านไหนที่สนใจนะคะรู้สึกว่ามี โอ้โทษค่ะมี Facebook ด้วยนะคะ
ไม่เป็นไรครับ
เข้าไปที่ Facebook กับดักแมลงโซลาร์เซลล์ระบบอัตโนมัติเลยนะคะเป็นชาวนาอินทรีย์ จังหวัดนครสวรรค์ ที่พัฒนาเครื่องนี้ขึ้นมาแล้วก็มีใช้จริงแล้วนะคะรวมต้นแบบก็ประมาณร้อยสักหลักร้อยเครื่องนะคะสามารถที่จะสั่งได้ราคา
3,850 ครับ
3,850 บาทขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ